เออ ให้มัน stream ด้วยไงก็เลยเล่นมันก็เลย lag ไง ถ้าไม่ stream ก็น่าจะลื่นกว่านี้
เดี๋ยวนะกูขอซื้อของแจกปืนอ่ะ
เออ
ไหม
เป็นใส่ซีแม็ก
ฮึบเฮ้ย ฮึบ ไม่เอา
ใครมาอึบอึบแถวนี้วะ
โดนระเบิดป่ะเพื่อนเฮ้ยเฮ้ย ย้ายเซิร์ฟป่ะเพื่อน
ไม่เยอะดิ
เราแบบเราต้องบู๊อ่ะ
หีว่ะ ซื้อมีดไม่ได้
เล่นอยู่บ้านแดงๆวะ3-4 ตัว
นั่นแน่นะ
เออ ตัวเลย เอ๊ะ รู้อยู่แล้วแหละ
เดี๋ยวได้นะ
เฮ้ยมันไปไหนกันหมดเนี่ย อะไรนะครับ
ย้ายเซิร์ฟเป้า
อ้าวอ้าวไอ้สัตว์
เออ
เกือบตายหน้ามืดเลย
แดงหนึ่งครับสุดหล่อ
เอามายาปะ นั่นเห็นไหมเห็นไหมยืนอยู่
เฮ้ย มาว่ามาว่า
เอ้ยมาวินมาใจอ่ะ ทางนี้เลย
ไป โกโกวา
ระวังบ้านนะนั้นมันยิงมึงนะ ยิงมาเลยเดี๋ยวพวกนี้ก็มา
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพวกนั้นมันมาแล้วไอ้บ้านแดงมาแล้ว
มาฝั่งไหนวะ
ในทางกู เออทางนี้กูก็โดน ไปทางนู้นหนึ่ง
อันนี้ก็โดน
นี่มาทางนี้เอ้ยโอ้
มันโปรปะเนี่ยผมเห็นมันดำดิน
อ้าวตายเฉย นึงมาทางนี้ ไปข้างหน้ามึงว่ะ
ไป
แต่ แม่งไม่รอดโดนทั้งหน้าทั้งหลัง
กูเห็นโปมันตายคามือกูเลย
ตายต่อหน้ากูเลยมันตายได้ไงวะ
โดนกูยิงไง
กูกำลังจะยิงเลยแม่งตายก่อน
ไอ้สัสกูตกใจเลยประเด็น
เหี้ยดำดินมาเลยสัส
แล้วมากูล็อกตรงพื้นนั้นพอดีเลยเฮีย
รวยเลย
<laughs> ขนาดโปรนะไอ้สัสสู้กูไม่ได้เลยคอมกูแหลกกว่ามึงอีก
เล่นโง่ไง โอ้ยโง่
ถ้ามันดีๆเล่นได้นะมันเล่น ไอ้เหี้ย
จัดของอ่ะ
พากูมาเจอเสื้อโปรไอ้สัส
จัดเสร็จแล้วนะ
เออ
อ่ะเซิร์ฟ12ไหม23คน
เดี๋ยวนะกูขอซื้อ นี่ก่อน ซื้อของแปลงปืนก่อน เท่าไหนเท่าไหน
เซิร์ฟ12
อ๋อธรรมดาเหรอพรีเมียม พรีเมียมนะ
เออ
โปรตายต่อหน้าเลยวิ มันบินมามันดำดินมาหากูไปดิยิงกูไอ้สัสเนี่ย โนะไอสัตว์พวกนั้นก็ดันมาด้วยนะไอเวนเออ
เออแล้วก็โดนหลังด้วยอ่ะ
เออ ถ้าเป็นโดนหลังนะกูถอยไปหลังนู่นแล้วใช่ป่ะล่ะ
กูแล้วว่าจะพามึงถอยเนี่ย ข้างหน้าก็มากูเลยไปข้างหน้าแล้วโดนข้างหลังอีก
กูยิงไปยิงมาลบเท่าเดิม ตายต่อหน้าต่อตา อัดคลิปไว้สองคลิปเลยแล้ว เราลง TikTok
เออ
โปอ่ะ เออ
เออมึงก็ไหลอยู่ไง ก็เอาตัวที่มึงยิงได้น่าจะได้ช็อตดีกว่าไม่ใช่เหรอ
เออ กูต้องไปหาอีก
หายังไง ของกูมันแค่เห็นมันตายเฉยๆมันไม่ได้เห็นตอนมึง
เดี๋ยวมันตาย
เออใครยิงวะ เออในป่าเข้ามา ไปเลยไหมล่ะ กูอยากขึ้นหลังคาว่ะ
ขึ้น
ให้ใครยิงประมาณ ตกเต็มหลังคาเลย ไหนวะมันเล่นในป่ากันอะ
บ้านแดง
อ๋อกูไม่เห็นมีแสงออกเออมันไม่วิ่งข้ามถนนละเอาไหมเอาไหม
เอาเร็ว
User entered your channel.
ต่อ เต้นอยู่วะเนี่ย
เฮีย
อยู่เนี่ยเด็ก
มาโคบตั้งโลกไอ้สัตว์
กูเล่นกับ หนุ่มมาเล่นกับไอ้ชนเนี่ย
ผมมันยังไปวะเดี๋ยวมันตึงเกินไป
อ๋อ
ยังไม่โหลดเลยพี่ส่งลิงก์โหลดมาให้ผมดิ
ไอ้สัตว์เอ้ยหนึ่งกูตาย
User disconnected from your channel.
ไอพี่หนึ่งส่งลิงก์โหลดมาดิ พี่หนึ่ง
โอ้ย
พี่หนึ่งส่งลิงก์โหลดมาให้หน่อย
เล่นอยู่เนี่ย
โอเค
เอ้ย
เดี๋ยวส่งให้
ส่งมาให้ผมก็ได้
ไก่ตายแล้ว
เจม1-1เซิร์ฟแท้ได้นะ
อืม
ใครพี่
ฮะ
ใคร
ไอ้เจม
เขาแทนได้เพื่อน เปิดเข้าได้ก่อนไอ้เวน
โอเค
ส่งโค้ดให้มันด้วยดิ ให้
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวมันก็ปิดละอ๋อโค้ดนั้นเหรอดูในหน้าเพจอ่ะ
หนุ่มเอาโค้ดป่ะ
เอามาดิ
จะได้โค้ดจะเข้าไปดูช่องไอ้นี่มีโค้ดอยู่แปะใต้คลิป
เนี่ยกู
โหเท่าไหร่วะเนี่ยกี่กิกเนี่ย
4 กิก
โหลดแป๊บเดียว
เชื่อไอ้หนึ่งมันตอแหลแป๊บเดียวมัน
ส่งอะไรมาพี่หนึ่ง
โค้ดไงโค้ดรับของอ่ะ
อ๋อ
เวียดนามโป้
เกมมึงทำอะไรอยู่เนี่ย
หนึ่งเรื่อยๆเปื่อยดูเรื่อยๆเปื่อย
มาหนึ่งเอาเซิร์ฟไหน
เดี๋ยวนะหาอยู่
เซิร์ฟหกไหม
เมื่อกี้เจอโปรไอ้เหี้ย ดำดินมาเลยสัตว์
เซิร์ฟหกไหม
เออแป๊บนึงแป๊บนึง มันดีเนาะ กดกระเป๋านี่เปลี่ยนให้เลยเนาะ
เออ จะทักบอกแอดก่อนให้มันวิ่งปั๊มยาเลยนะ
โคตรโกงอ่ะ <laughs> ไอ้ปัญญาได้แล้ว โคตรโกงเลยอ่ะ <laughs>
โอ้โห เดี๋ยวทนนี้ไม่ถูกเฮีย
ปั๊มยังไงเนี่ย
เท่าไหร่เท่าไหร่
เซิร์ฟหก
เกือบหก
เออพรีเมียม
เออลงละ เงียบ
ธรรมดา
หืม
ธรรมดา
มึงบอกพี่เงียบ
กูพูดเล่นพรีเมียมเนี่ย
แต่พูดถึงพี่เงียบเล่นเยอะกว่าธรรมดานะ
เออพรีเมียมเยอะกว่า ซื้อของได้ ก็มีกลัวระเบิดมาด้วยมัน เฮ้ยมีคนดักเกิด
มึงจะได้ใช้ไหม
มันเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ย คาโมจินเยล
ไหนมันอยู่
ระวังมันมาแล้วมาแล้ว มันอยู่โขดหินข้างหลัง
User disconnected from your channel.
ตรงไหนวะ
ไอ้กองหินข้างหลังอ่ะ
มันอยู่เยอะๆนะ
มีตัวเกิดข้างหลังมัน
โอ้ย
สองตัวเลย
ละเอียด
เดี๋ยวกูซื้อสโคปอ่ะ
โอ้ยกระตุกกระตุก เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
โดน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 
ไม่เห็นหรอ
ไปมันออกขวาออกขวา แตกแตก
เฮ้ย
เอ้ากูเอาเมื่อกี้กูกระตุก
กูก็กระตุกเหมือนกัน เออกูเป็นคนเดียวแล้วนะ
อ่า
เออ ตาย
แต่เอ้ย
ไอ้เหี้ยเล่นป่ากูเล่นไม่เป็น
โอ้ ยเหี้ย
แตกไปดิ
อ้าวมึงยังไม่ตายเหรอ
เออ ยิงกับอีกกูยิงตัวเกิดใหม่อยู่
งั้นกูเอาตัวป่าไปแล้วกัน
อ้าว
โอ้โห ขาหัวแตก ขาหมดทีเดียว
บวกกันวะ
โอ้โห
ลงยัง